ฮัลโหล หนึ่งสามสามศูนย์ โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ตอน ไม่ต้องรอพิสูจน์ อุบัติเหตุเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้น แม้ใช้ความระมัดระวังอย่างที่สุด ก็ยังมีโอกาสเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ เช่น กรณีผู้ป่วยได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรง ต้องรีบทำการผ่าตัดโดยด่วนเพื่อรักษาชีวิต แต่ไม่มีใครทราบมาก่อนว่า ผู้ป่วยมีอาการแพ้ยาบางชนิดอย่างรุนแรง เมื่อหมอให้ยาเตรียมการผ่าตัด ผู้ป่วยกลับเสียชีวิต หากผู้ป่วยใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพ สามสิบ บาท ได้รับความเสียหายจากบริการรักษาพยาบาล ผู้เสียหายหรือทายาทสามารถยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นได้ในหนึ่งปี นับตั้งแต่วันที่ทราบความเสียหาย โดยไม่ต้องรอพิสูจน์ การเขียนคำร้องมีสาระสำคัญดังนี้ หนึ่ง ชื่อผู้ที่ได้รับความเสียหาย สอง ความเสียหายที่เกิดจากการรักษาพยาบาล สาม ชื่อหน่วยบริการที่ให้การรักษาพยาบาล สี่ วันที่เข้ารับการรักษาพยาบาล ห้า ที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้สะดวก หก สถานภาพของผู้รับบริการ เช่น อาชีพ รายได้ เป็นหัวหน้าครอบครัว หรือมีผลกระทบอื่นๆที่ได้รับความเสียหาย โดยนำสำเนาบัตรประชาชน หรือสูติบัตร สำเนาทะเบียนบ้าน หนังสือมอบอำนาจ ในกรณีมีการมอบอำนาจ หลักฐานแสดงรายละเอียดที่เป็นประโยชน์ต่อการพิจารณามาเป็นหลักฐานประกอบคำร้อง โดยสามารถยื่นคำร้องได้ที่ ศูนย์บริการหลักประกันสุขภาพในหน่วยบริการ หน่วยงานรับร้องเรียนที่เป็นอิสระจากผู้ถูกร้องเรียน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในจังหวัดที่เกิดเหตุ กรณีที่เกิดเหตุในกรุงเทพมหานคร ติดต่อสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เขต สิบสาม หากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วน สปสช โทร หนึ่งสามสามศูนย์